ที่เราไปตลาดหุ้นลงหนักค่ะ พ่อนายกนะคะก็ขึ้นเวทีไปสร้างความเชื่อมั่นกับตลาดหุ้นนะคะว่าจะสร้าง trust confidence แล้วก็ sentiment ได้ยังไงนะคะเราก็รอฟังค่ะว่า corporate governance เนี่ยจะแก้ยังไง คือช่วงนั้นมันมีข่าวค่ะว่าบริษัทค้าปลีกเอาเงินไปอุ้มบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบริษัทในเครือญาติกันเองเนี่ย โดยที่ไม่ขอผู้ถือหุ้นรายย่อย แต่กลต.ก็ออกมาบอกว่าไม่ผิดค่ะ ไม่หนำซ้ำนะคะยังมีผู้บริหารของบริษัทนั้นนั่นแหละใช้ข้อมูลภายในหรือว่าใช้ insider ในการ เทรดหุ้นชิงขายหุ้นก่อนหุ้นที่จะตก ก็ไม่เห็นมีพูดถึงสักคำเลยนะคะว่าจะแก้ยังไงจะกำกับดูแลยังไงอีกหลายบริษัทค่ะตกแต่งบัญชีโกงค่าใช้จ่ายยักยอกเงินนักลงนักลงทุนรายย่อยออกมาไซฟอนเงินออกมานะคะหรือไม่ก็เอาหุ้นบริษัทไปค้ำประกันเงินกู้ก็ยังไม่เห็นค่ะว่าจะมีมาตรการอะไรตัวร่างพรกให้อำนาจกลต.ดำเนินคดีอาญาบอกจะเอาเข้าครม.ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็คือรอมาแล้วสองเดือนเนี่ยจนป่านนี้ก็ยังไม่เข้าค่ะข้อ ไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อยกลับมาให้ตลาดหุ้นไทยให้กับเซ็ตได้ยังไงค่ะเริ่มหมดมุกนะคะก็เริ่มไปควักของเก่ามาขายค่ะ เป็นการหากินกับบุญเก่าค่ะไม่ใช่แค่บุญเก่าของประเทศแต่ว่าหากินกับบุญเก่าของตัวเองด้วย เอ อาร์ ก็จะเรียกความเชื่อมั่นด้วยความสำเร็จในอดีตค่ะคิดอะไรไม่ออกก็ไปควักนโยบายที่มันเคยทำสำเร็จในอดีตมาปัดฝุ่นทำใหม่แปะชื่อใหม่บางทีก็ใช้ชื่อเก่ามันซะเลยนะคะแล้วก็นั่งอธิษฐานค่ะว่าให้มันได้ผลแบบเดิมให้มันได้ผลแบบเดิมนะคะ